เบ๊นโบ๊ทมาแล้วครับ
เป็นโบทเป็นเพื่อนกัน ใช่แล้วล่ะ และเป็นเพื่อนกันทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้ง ที่ซนไปบ้างแต่เป็นโบทเป็นเด็กดี ใช่แล้ว
ตอนทำผิดยอมรับผิดและขอโทษ
ว้าว ว้าว ฮึบ จุก จะกุยโอ้ยแย่แล้วนะครับต้องว่าป๊อกแน่เลยป๊อกต้องถูกทำโทษแน่ๆเลยทำไงดีอ่ะ ฮะโอ้นึกออกแล้วต้องไปหาอะไรมาติดเท่านี้ก็หมดเรื่อง สบาย
เดี๋ยวมาดูซิว่าของใครสวยกว่ากันนะ
ระบายก็ระบายเข้าเอ้ย
นี่
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเอ้ย
ของตัว
นี่สีชมพูสีชมพูสวยดี
นี่ของพ่อสีฟ้า นี่แนนระบายสีเสร็จแล้วนี่ไงสวยไหม
ฮะไหนไหนขอเบ้นดูหน่อยดิ
ขอโบทดูก่อนเด้
ฮะขอเบ้นดูหน่อย
นี่เบ๊นโบ๊ททำกระดาษระบายสีของแนนขาดแล้วดูสิ
โอ้ย ว้ายแย่แล้วอ่ะ ไม่น่าขาดเลยอ่ะ
โบ๊ทขอโทษนะ
โอ้ย
อย่าร้องไห้เดี๋ยวโบ๊ทให้ของโบ๊ทก็ได้นะนะ
เออเออเบนก็ขอโทษนะแนนเบนให้ของเบนก็ได้อะเนี่ยฮะ
ของเบนก็ไม่เห็นสวยเหมือนของแนนเลยแนนอยากได้ของแนนคืนมา
เอ้ยนี่เอางี้นะเดี๋ยวเบนจะเอาสกอตเทปมาปิดกระดาษที่ขาดให้ติดกันเอามาจะได้ติดกันเหมือนเดิมไง
ก็ได้ แล้วอยู่ไหนล่ะ
นะ แนนเอาไปปากกระดาษให้ติดกันนะ
นี่ไงเสร็จแล้วสวยเหมือนเดิมเลย
ใช่แล้วใช่แล้วไม่ขาดแล้ว
ใช่แล้วโอ้โหแนนระบายสีสวยจังเลย
แจ๋วแจ๋ว
โบ๊ทแนนทำอะไรอยู่อ่ะ
แล้วก็ลองระบายสีกันอยู่ฮะแนนระบาย
อ๋อ
ใช่ใช่
สีเสร็จก่อนใครเลยสวยไหมคะ
แล้วป๊อกจะมาระบายสีแข่งกับเราไหมล่ะสนใจมะ
อืม วันนี้ป๊อกไม่ว่างเดี๋ยวต้องไปทำงานป๊อกจะมายืมกาวไปติดของหน่อยเบ๊นโบ๊ทไม่ให้ยืมมาเปล่าอ่ะ
โบ๊ทไม่มีหรอกป๊อกจะไปติดอะไรหรอ
ฮะ คือ
ไม่มี
แบบว่าโบ๊ทจะเอาไปติด คือติดกระดาษแบบเนี้ยนะ
อ๋อถ้างั้นป๊อกเอาสกอตเทปที่ไปติดก่อนแล้วกันนะเนี่ยเป็นไง
เออ เออ ดีดีงั้นป๊อกขอยืมสกอตเทปไปติดก่อนนะ
ได้เลยเอาไปเลยอ่ะ
ขอบใจมากนะเบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
และป๊อกอย่าลืมเอามาคืนด้วยล่ะ
ไม่ลืมหรอกป๊อกไปก่อนนะ
bye bye
บ๊ายบา ย
ระบายสีกันต่อดีกว่า
แค่นี้ก็ดูเหมือนเดิมแล้วไม่มีใครรู้ว่าป๊อกทำหักยอดไปเลยเรา
เราไปเล่นกันทางโน้นดี
จึ๊ก
โอ้ยใช่
กว่าเบน
โอ้ยนั่น
แล้
บอส
เบน
วดีๆไป
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ
โบ๊ทแนนกำลังเดินมาทางนี้ต้องรีบเก็บกรรไกรกับสกอตเทปก่อนทำลายหลักฐานซะก่อนเอาละเรียบร้อย
เล่นดุเลย ดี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 
วูวู
เฮ้ยสบายใจจังเลย
เบ๊นโบ๊ทแน
ฮะ
ฮะ
นมาเล่นบอลกันดีกว่า
ฮะ เล่นบอลแบบไหนอะ
ก็เล่นเตะบอลกันดีกว่า
เฮ้ยดีดีดีเบนชอบเบนชอบฮะ
เออได้เลยบอสอยากเล่นน่ะ ไม่เอาอ่ะแนนเป็นผู้หญิงให้แนนแย่งเหมือนเบ๊นโบ๊ทป๊อกได้ยังไงไม่เอา ถ้างั้นแนนอยากเล่นอะไรก็บอกมาเลยสิ
นั่นสินั่นสิฮะ
แนนว่าเล่นลิงชิงบอลดีกว่านะ
เฮ้ยดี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 ลิงชิงบอลก็ดีก็ได้ก็ได้เฮ้
ใช่ใช่เล่นลิงชิงบอลก็ได้นะ
ก็ได้งั้นใครเป็นลิงก่อนล่ะ
เบนเป็นก่อนก็ได้
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยโยนเลยโยนเลยมามา
ฮะ
เฮ้ยไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยแย่แล้ว
ว้า
โอ้ยโธ่
ว้าย
แนนทำจากกันแตกแย่แล้วจะต้องถูกนักกอล์ฟเล่นงานลงโทษแน่เลย
นั่นสินะแนนแรงเยอะชะมัดเลยทำให้จากการตกลงมาแตกได้อะ
โอ้ยโอ้ยทำไงดีอะโอ้ยแย่แล้ว
แนนไม่ได้ทำนะแนนแค่โยนลูกบอลเบาๆอย่างนี้จากกันมันก็ตกลงมาแตกไม่รู้ทำไมมันแตกได้ง่ายอย่างนี้
ก็แนนไม่ระวังอะสิเลยทำให้มันแตกจะมีหน้ามาบอกอีกอ๋อ
แนนไม่ได้ตั้งใจนะ
สวัสดีเด็กๆอ้าวแนนร้องไห้ทำไมล่ะฮะ
แนนขอโทษค่ะแนนทำจากกันของน้าแตกอะ
อ๋อ แล้วแนนทำยังไงล่ะมันถึงแตกได้น่ะ
คือแนนไม่ได้ตั้งใจค่ะ แนนแค่โยนลูกบอลเบาๆนะคะ
คือแบบว่าแนนก็ทำแตกครับนะกอล์ฟสงสัยต้องทำแรงๆแน่เลยมันถึงได้แตกน่ะ
แต่แนนเขาไม่ได้แกล้งจริงๆนะคะเขาโยนลูกบอลเบาๆแล้วมันก็แตกจริงๆอะฮะ
ใช่ฮะป๊อกเอาแต่ว่าแนนอย่างเดียวแล้วป๊อกรู้ได้ยังไงว่าแนนเขาทำแรงแบบนั้นล่ะฮะ
เอาล่ะเบนไปหยิบแจกันที่แตกมาให้น้าหน่อยสิ
มาแล้วฮะนี่ฮะนักกอล์ฟ
ขอน้าดูซิว่าจะซ่อมมันได้ยังไงนะ
นี่ฮะเนี่ย
เอ๊ะสกอตเทปเนี่ยติดอยู่ที่แจกันได้ยังไงไหนโบ๊ทไปดูซิว่าที่แจกันตรงโน้นน่ะมีสกอตเทปติดอยู่หรือเปล่า
คุณนะครับมีสกอตเทปติดอยู่จริงๆนี่ครับนี่ไงครับ
อืม อืม
นี่ครับนะ
อื ม มันแปลกจริงๆเลยนะเนี่ย
อ๋อมันแปลกอะไรเหรอฮะนะ
นั่นสิมันแปลกยังไงเหรอครับ
อ๋อ
ก็มันแปลกที่ทำไมมีสกอตเทปติดอยู่ก่อนแล้วหรือว่ามันแตกอยู่แล้วมีคนทำให้มันแตกแล้วก็เอาสกอตเทปมาปิดไว้ให้ดูเหมือนว่ามันยังไม่แตกไม่ใช่หรอกครับนะกอล์ฟแนนเขาโยนบอลแรงไปมันก็เลยแตกครับมันไม่ได้แตกอยู่ก่อนหรอกครับ
และป๊อกรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ได้แตกอยู่แล้วแบบนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ชอบว่าแนนอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกันนะว่ามันแปลกที่จู่ๆก็มีสกอตเทปติดอยู่ที่แจกันนี่ชิ้นหนึ่งแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งติดอยู่ที่หูจับนะก็เลยสงสัยว่าอาจจะมีใครเอามาปิดไว้ก็ได้
จริงเหรอคะนะกอล์ฟ
นาคิดว่าอย่างนั้นนะ
เอ๊ะแต่ว่าสกอตเทปเนี่ยเหมือนที่บ้านของเบ๊นโบ๊ทเลยเมื่อเช้านี้แนนก็ยังใช้อยู่นี่นาไหนขอโบ๊ทดูหน่อยสิโอ้ใช่เหมือนของที่บ้านเลยอะ
ไหนขอดูสิใช่เหมือนของที่บ้านเราเลยและเมื่อเช้าเนี่ยเบนยังให้ป๊อกยืมไปใช้เลยใช่ไหมป๊อก
คือแบบว่าใช่ใช่ใช่เมื่อเช้าป๊อกยืมสกอตเทปมาใช้อะใช่ใช่ใช่เออ
เจ้าป๊อก
เจ้าป๊อก
อืม
ต้องเป็นป๊อกแน่ๆเลยที่ทำแจกันแตกแล้วก็มายืมสกอตเทปมาปิดใช่ไหมใช่แล้วล่ะแล้วพอแนนโยนบอลไปถูกก็มาโทษว่าแนนเป็นคนทำ
อืม อะไรอะไรอย่ามาว่าป๊อกป๊อกเปล่าทำไหนไหนสกอตเทปอยู่ไหนป๊อกไม่ได้ทำนะไหนไหน
นี่ไงสกอตเทปอยู่นี่ไงล่ะแล้วยังมีกรรไกรอีกด้วยล่ะป๊อก
มีกรรไกรด้วยเหรอ นี่เจ้าป๊อกมีอะไรแก้ตัวอีกไหมฮะคือป๊อกไม่ได้ตั้งใจอะป๊อกโยนลูกบอลเล่นไปโดนมันแตกนิดเดียวเองอะแล้วป๊อกก็ไปขอยืมสกอตเทปเบ๊นโบ๊ทมาปิดเอาไว้พอแนนโยนบอลเบาๆมันก็แตกใช่ไหมล่ะฮะใช่แล้วครับคุณนะ เอาละก็เป็นอันว่าแนนไม่ได้เป็นคนทำแจกันแตกอย่างที่แนนเข้าใจทีแรก
เย
เย้
้
แต่
แน
แนนไม่
สำหรับป๊อก
นเขาไม่ผิดซะ
ผิด
ป๊อกทำแจกันแตกแล้วไม่ยอมรับผิดป๊อกมานี่สิคราวนี้นะ
หน่อยอ่ะ
เย้
ก๊อฟจะต้องทำโทษเพื่อให้ป๊อกได้จดจำเอาไว้
ป๊อกทำผิดไปแล้วป๊อกขอโทษครับป๊อกทำผิดไปแล้วป๊อกขอโทษต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วป๊อกผิดไปแล้วป๊อกขอโทษป๊อกทำผิดไปแล้วคราวหลังจะไม่ทำอีก
หลังจบคลิปนี้แล้วน้องๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เบ๊นโบ๊ทหรือกด Subscribe เพื่อรับชมการ์ตูนสนุกๆ ได้เป็นประจำ นอกจากนั้นน้องๆ ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage เบ๊นโบ๊ทและที่สำคัญอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เบนพี่โบ๊ทด้วยนะครับ